I'm like a virgin when it comes to Asian snack. And I don't see it in German supermarkets to just like this, like a snack.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกิฟกับเดย์จะพาทุกคนไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตขายของเอเชียที่เบอร์ลินกันค่ะ ในต่างประเทศถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆ ส่วนมากแล้วเราจะหาร้านขายของเอเชียได้ไม่ยากเลยค่ะ ของหลายๆอย่างนั้นราคาก็อาจจะแพงกว่าที่ไทยอยู่แล้ว แต่ถ้าเทียบกับค่าครองชีพที่นี่ถือว่าปกติค่ะ วันนี้เรามากันที่ร้านโกเอเชียค่ะ เป็นร้านเอเชียขนาดใหญ่ที่มีอยู่หลายสาขาทั้งในเบอร์ลินและในเยอรมนีเลยค่ะ มาเริ่มจากมุมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันเลยค่ะ ที่นี่ก็มีขายทั้งมาม่ายำยำ มีหลากหลายรสชาติเลย ตกอยู่ที่ซองละประมาณ 18 บาทค่ะ แบบถ้วยนี่ก็จะประมาณถ้วยละ 37 บาทค่ะ ปลากระป๋องปรุงสำเร็จกระป๋องละประมาณ 70 บาทค่ะ อันนี้ปลาราดพริกค่ะเดชอบมาก
Really like this one.
นี่ก็จะเป็นพวกซอสพริก น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มบ๊วยค่ะ น้ำจิ้มไก่ขวดเล็กขวดนี้ก็ 73 บาทค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ขวดนี้ 110 บาทค่ะ น้ำปลาก็มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกค่ะ ขวดจิ๋วนี้ 26 บาท ขวดปกตินี้ 62 บาทค่ะ น้ำปลาร้าขวดละ 99 บาทค่ะ พวกซอสหอยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ ขวด 700 มิลลิลิตร จะราคาประมาณ 110 บาทค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็แพ็คละ 37 บาทค่ะ มีเส้นหลายขนาดให้เลือกเลยค่ะ วุ้นเส้นก็มีค่ะ ประมาณ 37 บาทเหมือนกัน ข้าวก็มีหลากหลายชนิดให้เลือกเหมือนกันค่ะ อันนี้ข้าวหอมมะลิ 4 โลครึ่งนะคะ ราคาประมาณ 515 บาทค่ะ ส่วนข้าวเหนียวก็ปริมาณและราคาเดียวกันเลย เห็ดหอมแพ็คนี้ 130 บาทค่ะ
Never saw it. Crazy.
You had it before, remember?
Yeah.
Yeah. Did you like it or no?
Yeah, I liked it, but it was like not like wow,
Mm.
but it's not. It's nice.
Mm.
โคอะลามาร์ชกล่องละ 48 บาทค่ะ มีชาไข่มุกแบบสำเร็จรูปด้วย
Milk tea mochi.
มีผงปรุงสำเร็จให้เลือกซื้อเยอะมากค่ะ ราคาก็ซองละประมาณ 29 บาท
That's how it looks like. I always saw the food cut and when I ate it.
In the noodles?
Yeah, in the noodles, but I never saw it like this.
Yeah. <laughs> Yeah.
I didn't know.
ซุปไก่ก้อนอันนี้มี 2 ก้อน 22 บาทค่ะ กะทิก็ยี่ห้อไทยๆเลยค่ะ import มาจากประเทศไทย กล่องนี้ 1 ลิตรประมาณ 147 บาทค่ะ พริกแกงต่างๆค่ะ กระปุก 400 กรัม ราคาประมาณ 90 บาท
I'm like a virgin when it comes to Asian snack. Never tried anything of this kind.
Never tried this before?
No, is it good?
Can be addictive. Yeah, maybe you like it.
No? Okay.
Yeah.
Ready to go to eat? Really like it to eat it when I was a kid.
Mm.
And I don't see it in German supermarkets to just like this, like a snack. Yeah.
ตะไคร้ 100 กรัม 84 บาทค่ะ กุ้ยช่าย 100 กรัม ก็ 84 บาทค่ะ พริก 100 กรัม 95 บาทค่ะ ถั่วงอกประมาณครึ่งกิโล 25 บาทค่ะ เห็ดเข็มทอง 36 บาทค่ะ กุนเชียงแพ็คนี้ 290 บาทค่ะ ไข่เยี่ยวม้าอันนี้กิฟหาราคาไม่เจอค่ะ มุมแช่แข็งก็จะมีเกี๊ยวซ่าสำเร็จรูป ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมูก็มีค่ะ พวกหมูยอ แหนม ไส้อั่ว แพ็คละประมาณ 100-200 บาทค่ะ กะปิกระปุกนี้ 65 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นเกี๊ยว เกี๊ยวซ่า ปอเปี๊ยะค่ะ
Coconut flavor.
พวกซาลาเปาขนมจีบสำเร็จรูปก็จะอยู่ในหมวดแช่แข็งหมดเลยค่ะ อาหารทะเลก็มีนะคะ พวกกุ้งหอยปูปลาก็จะแช่แข็งหมดเลย ราคาอาหารทะเลที่นี่ถ้าเทียบกับบ้านเราแล้วก็ต่างกันอยู่พอสมควรที่นี่จะแพงหน่อยค่ะ
€4 for this smaller bottle? No, maybe I try sake the first time in Japan. Ui.
เขาช่อง
Kaohsiung.
เขาช่อง
Super weird. Yeah, not that bad, but also not that wow.
อืม
Just normal. Oh no, plastic bag inside of a plastic bag?
Oh no.
That's bad.
But there's nothing more.
There's
Oh, another one.
another one. Oh.
You like it?
Just normal chestnut. My mom always did make them warm, like out of the oven, and then eat it.
Mm. Mm.
I like the style of Asian commercials, like there's always a cute face on it.
This face?
Yeah, I like it.
<laughs>
Yesterday night I ate the Cheetos. Gift was already sleeping.
อืม
Really good. I understand how said it's addictive. Like so good.
อืม
But they put some stuff in it, right? Like so much taste. Almost felt like I eat chicken for real.
อืม
I ate like half of the package then stopped. Like, oh, I need to eat it tomorrow. So good.